วัสดีอีกครั้งค่ะ คลิปที่สองของเราวันนี้วรดาก็จะมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมคือผ้าซิ่นนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอผ้าซิ่นให้ท่านเลยนะคะ ผ้าซิ่นของเราสวยงามมากนะคะ วันนี้เรามีสินค้ามานะคะ มาเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆเพราะว่าสินค้าทอไม่ทันนะคะ ช่วงนี้แต่ก็มีแต่พื้นใหม่ๆ แล้วก็มีลายสวยๆมานำเสนอแล้วลดหลั่นช่วงต้อนรับเทศกาลปีใหม่เราเดินเข้ามาทุกๆวันแล้วนะคะ ในวันนี้คลิปนี้จะเป็นผ้าคามเครือคามแท้ของสกลนครเลยนะคะหนึ่งคูณสองเมตรนะคะ และหนึ่งคูณสี่เมตรค่ะเขากันไปนะคะ จะลดจัดสุดๆให้ท่านทุกๆผืนเลยนะคะ วันนี้นะคะผ้าตัวนี้ปกตินะคะ เป็นผ้าเครือคามลายนี้นะคะ เมื่อก่อนมาเยอะแยะเลยนะคะ แต่รอบนี้มาไม่ทันนะคะ สินค้าของเรา วันนี้จากราคาผืนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ วันนี้จัดโปรให้สุดๆเลยนะคะ จัดโปรให้ช่วงเทศกาลเข้าปีใหม่นะคะแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้นะคะ จัดโปรไม่เคยจัดโปรนะคะ ราคานี้เพราะปกติขายไปพันสองนะคะ อันนี้วันนี้เราจัดโปรนะคะแปดร้อยห้าสิบบาท จัดโปรให้เลยนะคะ วันนี้สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีแท้แน่นอนนะคะ อันนี้มีทั้งทางเชิงทางไม่เชิงนะคะ เป็นลายหมีขั้นท่านดูดีๆนะคะ สวย อันนี้ขอจัดโปรให้แปดร้อยห้าสิบนะคะ เป็นเครือคามทั้งทางพุ่งทางยืดนะคะ เนื้อนิ่มมากเลยนะคะ จากราคาผืนละพันสองนะคะ เราจัดโปรให้ท่านเพียงแปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ ทุกๆผืนมีแท้แน่นอนนะคะ แล้วก็มาอีกนะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ เป็นเนื้อเครือคามทั้งสองเลยนะคะ อันนี้เป็นลายเต็มผืนนะคะ ลายเต็มผืนจากผืนละ หนึ่งพันสองร้อย เหมือนกัน เราจัดโปรให้ท่านเพียงแปดร้อยห้าสิบ จัดช่วงเทศกาลเข้า เทศกาลเข้าปีใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวเดินเข้ามาทุกวันแล้วแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ สินค้าราคานี้จัดโปรให้สุดๆเลยนะคะ ในราคาเต็มที่ให้เลยนะคะแปดร้อยห้าสิบบาทเนาะจัดโปรให้ท่านไปเลยนะคะ สุดๆเลยนะคะแปดร้อยห้าสิบบาท number สองเนาะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเราตรงหน้าปกทุกผืน อันนี้เป็นเครือคามนะคะ เครือคามทั้งทางพุ่งทางดินเป็นคามของสกลนครคามแท้แน่นอนเลยนะคะ แล้วก็มาอีกนะคะ อันนี้ลายลิซ่านะคะลายลิซ่าปกติอันนี้เราขายผืนละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ช่วงนี้ใกล้เข้าปีใหม่แล้วก็จัดโปรให้ท่านเหมือนกันนะคะผืนละแปดร้อยบาทนะคะ ราคาทุกอันทุกอย่างลดหลั่นทุกๆผืนเลยนะคะ อันนี้ number สามนะคะ number สามสินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าของเรามีแท้แน่นอน วันนี้เรานำเสนอให้ท่านมีแต่ราคามิตรภาพนะคะลิซ่านะคะลายลิซ่าใหญ่นะคะ ขายเพียงผืนละแปดร้อยบาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายแปดร้อยบาท ลายนี้มีอยู่สองผืนนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องต้องการ หากพ่อแม่พี่น้องอยากได้ทักมาเลยนะคะ มีสองผืนนะคะ Number สามเรามีสองผืนนะคะ อันนี้เป็นลายลิซ่านะคะลายลิซ่าอย่างนี้ค่ะ สวยแท้แน่นอนลิซ่าจากผืนละ หนึ่งพัน เราขายเพียงแปดร้อยบาทนะคะ จัดโปรให้ช่วงเทศกาลใกล้ปีใหม่แล้วนะคะแปดร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ต่อมาอีกนะคะ อันนี้เป็นลาย S นะคะ ลาย S ตัวเล็กนะคะ ปกติลาย S ตัวนี้ก็ขายผืนละ หนึ่งพัน นะคะ แต่วันนี้เราก็มาจัดโปรให้ท่านเหมือนกันนะคะแปดร้อยบาทนะคะ เท่ากันกับลายลิซ่า จัดโปรให้สุดๆเลยนะคะแปดร้อยบาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ขนาดหนึ่งคูณหนึ่งเอ้ยหนึ่งคูณสองเมตรนะคะ เป็นผ้าซิ่นพื้นเดียวนะคะแปดร้อยบาทนะคะ เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะแปดร้อยบาทสุดๆไปเลยนะคะ จัดให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ พิเศษเลยค่ะนะคะ number สี่เนาะ อันนี้เป็นเครือคามทั้งทางพุ่งทางยืนนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ เป็นลาย S ตัวเล็กสวยงามมากนะคะ ลาย S ตัวเล็กสวยค่ะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าของเรามีแท้แน่นอน เราจัดโปรให้ท่านเพียงแปดร้อยบาทเนาะ สินค้ามีจริงพร้อมขายวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเพียงแปดร้อยบาทนะคะ ลาย S เต็มนะคะ จัดโปรให้เลยนะคะแปดร้อยบาท และเราก็มามีลายหมีโบราณนะคะ ลายหมีใหญ่นะคะ ปกติลายหมีใหญ่ก็ขายผืนละพันแต่วันนี้เราขอจัดโปรให้นะคะ อันไหนลดหลั่นได้เยอะเราก็ลดหลั่นให้ท่านเลยนะคะ เพียงเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ ท่านดูลายดูเชิงนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้ท่านนะคะ เพียง เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าของเรามีแท้แน่นอน วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะผืนละเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ วันนี้สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าของเรามีแท้แน่นอนตรงหน้าปกนะคะ หากท่านใดสนใจอยากเอาไปฝากไปต้อนคุณแม่แม่นะคะ ช่วงปีใหม่แล้วเย็บผ้าถุงเป็นผืนก็ได้ เย็บไปตัดกับโรงก็ได้นะคะ แต่ถ้าแม่แม่บางคนที่ไม่ชอบอัดกาวก็ไม่ต้องอัดนะคะ ตัวนี้เนื้อแน่นใส่สบายแล้วนะคะ เพียงเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ ซื้อฝากซื้อตอนท่านได้เลยนะคะ ต่อมาแล้วนะคะ ต่อมาอันนี้ก็สวยจริงๆนะคะ อันนี้เป็นครึ่งท่อนนะคะ ตัวนี้เห็นนะคะลายเอสครึ่งท่อนปกติลายเอสครึ่งท่อนนี้ขายไม่ได้นะคะ ต้องขายผืนละพันแต่แล้วก็มาจัดโปรให้ท่านเพียงเจ็ดร้อยห้าสิบเนาะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าของเรามีแท้แน่นอน วันนี้เรายกจัดโปรให้เลยนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ สินค้าของเรามีแท้แน่นอน สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย วันนี้เราจัดโปรให้ท่าน number หกนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบเอาไปฝากไปต้อนไปตัดนะคะ ไปตัดไปแต่งเป็นชุดแสกก็ได้นะคะ สวยค่ะ สวยจริงๆ สีเข้มงามนะคะ ตัวนี้สีเข้มสวยค่ะ ตัดชุดแสกก็ได้หนึ่งชุดนะคะ ครึ่งท่อนแบบนี้ตัดชุดแสกสวยงามแท้แน่นอนนะคะ ต่อมาอีกนะคะ ตัวนี้เป็นรองบักไม้นะคะรองบักไม้อันนี้ปกติขายผืนละหนึ่งพันบาทนะคะ ท่านดูเส้นรองบักไม้งามมากนะคะ เห็นไหมคะลายใหญ่สีเทาสวยค่ะเราจัดโปรให้ท่านเพียงเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะจัดโปรให้เลยเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ เป็นผ้าซิ่นหนึ่งคูณสองเมตรนะคะ ลองบักไม้ทนทานมากนะคะจากราคาผืนละพันนะคะเราขายเพียงเจ็ดร้อยห้าสิบ number เจ็ดนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนเลยนะคะวันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะขายจริงๆนะคะไม่ได้ขายเล่นๆขายตรงหน้าปกด้วยนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบขายตรงหน้าปกเป๊ะนะคะเราขายด้วยความจริงใจเราไม่ได้ขายแบบว่าปัดปัดออกจากหน้าของเรานะคะเราขายด้วยความซื่อสัตย์เราขายตลอดไปนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ อันในคลิปนี้เป็นผ้าซิ่นแล้วเราจะเอาผ้านะคะเป็นผ้าที่ผ้าเม็ดนะคะสวยวรดาจะมายกให้ท่านด้วยนะคะ เม็ดไม่ได้มีเยอะนะคะ อันนี้ผ้าเม็ดนะคะอันนี้สี่ตะกอเนื้อหนาแน่นมากเลยนะคะสินค้าของเราอันนี้จะมีอยู่เป็นสองชิ้นนะคะชิ้นละสองเม็ดนะคะเม็ดละสามร้อยห้าสิบเท่านั้นนะคะอันนี้สี่ตะกอเนื้อหนาเนื้อแน่นสุดยอดเลยนะคะ ชิ้นละสองเม็ดนะคะในนี้นะคะเรามีนะคะเม็ดละสามร้อยห้าสิบนะคะเดี๋ยววรดาขอเช็คดูก่อนลืมนะคะว่า อ๋ออันนี้ชิ้นหนึ่งมีสี่เม็ดนะคะมีสี่เม็ดนะคะสวยหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทั้งหมดนี้ก็ตัดได้หนึ่งชุดนะคะเม็ดละสามร้อยห้าสิบนะคะเป็นผ้าสีตะกอเนื้อหนาเนื้อแน่นมากนะคะสวยจริงๆสวยงามแท้แน่นอนเลยนะคะเราจัดโปรให้นะคะผ้าสีตะกอเม็ดละสามร้อยห้าสิบขายในราคามิตรภาพเลยนะคะ แล้วก็เรามาอีกตัวนี้นะคะอันนี้เป็นสองตะกอเข็นมือนะคะเนื้อละเอียดเนื้องามเนื้อแน่นนะคะเราจัดโปรให้ท่านนะคะเม็ดละสองร้อยห้าสิบเนาะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายตรงหน้าปกนะคะสินค้าของเราขายแท้แน่นอนนะคะเนื้องามละเอียดนะคะเนื้อไม่เสียเนื้อไม่เสียเนื้อไม่หยาบนะคะท่านดูสินค้านะคะแต่ละฟิล์มไม่เหมือนกันนะคะแต่ละฟิล์มบางฟิล์มก็ไม่ละเอียดแต่ฟิล์มนี้รับรองวรดาจะคัดเอาแต่คุณแม่ที่ท่านทอเนื้อละเอียดนะคะสองร้อยห้าสิบเท่านั้นนะคะ แล้วเราก็จะมามีขาวงาช้างตัวนี้สวย number one นะคะนานๆจะได้ไม่ค่อยได้นะคะตัวนี้ เป็นขาวงาช้างเนื้อเรียบเนื้อเรียบเนื้อเนื้อเล็กเส้นเล็กนะคะตัวนี้งาม อันนี้วรดาขายจัดโปรให้ท่านนะคะเพียงเม็ดละสองร้อยห้าสิบ ตัดผ้างามมากวรดาตัดมาขายตลอดนะคะอันในนี้มีอยู่สองเม็ดตัดได้หนึ่งตัวนะคะเม็ดละสองร้อยห้าสิบหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะแต่สินค้าจะมีเพิ่มอยู่นะคะเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์พ่อแม่กี่ทอจะเอามาให้วรดาอีกนะคะตัวนี้ถ้าท่านอยากได้เยอะก็มีนะคะสีขาวนะคะวรดาขายเพียงสองร้อยห้าสิบต่อหนึ่งเม็ดนะคะ ตัดไปงานบุญตัดไปงานไอ้ผ้าป่างานวัดนะคะหล่อพระหล่ออะไรได้หมดเลยนะคะสวยเป็นเนื้อเส้นเล็กตัดง่ายใส่ไม่อึดอัดสบายนะคะแค่สองร้อยห้าสิบนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยนะคะวันนี้เรามีสวยๆให้ท่านนะคะอย่างผ้าอย่างวรดาใส่เนี่ยเป็นผ้าคลุม ผ้าคลุมหน้ากว้างแปดสิบนะคะยาวสองเมตรกว่านะคะเราจัดโปรให้ห้าร้อยแปดสิบเท่านั้นสีสวยทุกสีมีทุกลายอยู่ในคลิปขอให้ท่านดูแล้วก็ท่านทักเข้ามานะคะท่านทักเข้ามาเลยวรดาจะมีสินค้า อยู่แล้วแล้วก็ท่านถ้าอันไหนหมดวรดาก็จะบอกท่านอันไหนมีวรดาจะถ่ายรูปให้ท่าน ตรวจสอบก่อนที่จะส่งให้ท่านนะคะวรดาต้องตรวจสอบสินค้าแล้วให้ท่านตรวจสอบด้วยนะคะว่าถูกต้องตรงกันแล้วเราถึงจะส่งนะคะเพื่อเป็นการสบายใจทั้งสองฝ่ายนะคะเราจึงจะอยู่กันได้นะคะในคลิปนี้เราก็มีสินค้าดีๆมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องแล้วนะคะหากท่านสนใจอะไรอยากได้อะไรก็ทักทายกันเข้ามานะคะกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาทุกๆท่านนะคะขอบคุณค่ะ